มาพูดถึงเรื่องการเตรียมข้อมูลที่เราจะทำประกอบกับใบกิจกรรมนะคะ ซึ่งการเตรียมข้อมูลคืออะไรก็คือ การที่เรานำเอาข้อมูลเนี่ยมาทำให้มีความสมบูรณ์ ให้มีรูปแบบเดียวกัน มีความครบถ้วน แล้วก็มีความทันสมัย ทั้งนี้เขาบอกว่าการเตรียมข้อมูลเนี่ยจะต้องเตรียมข้อมูลด้วยการทำความสะอาดข้อมูลก่อน ซึ่งการทำความสะอาดข้อมูลเป็นยังไงเนี่ยนักเรียนจะได้เห็นในการทำแบบทดสอบในไฟล์ Excel นะคะ ต่อมาเราก็จำลองสถานการณ์ขึ้นมานะคะ โดยสถานการณ์ก็คือผู้จัดอบรมต้องการเก็บข้อมูลเครื่องดื่มที่ชื่นชอบ เพื่อจัดบริการเครื่องดื่มแก่ผู้เข้ารับการอบรมค่ะ โดยข้อมูลที่เราจะต้องทำการเตรียมนะคะ ก็จะมีอยู่ หก ขั้นตอน โดยขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ลบแถวที่ไม่มีข้อมูล แล้วก็ที่เป็นช่องว่าง เป็นคอลัมน์ประทับเวลาทิ้งออกไปค่ะ ข้อที่สอง ให้เราทำการแปลงข้อมูลรูปแบบอักษรในคอลัมน์เพศ โดยกำหนดให้ชายเท่ากับหนึ่ง หญิงเท่ากับสอง แปลงข้อมูลน้ำหนักให้อยู่ในรูปแบบกิโลกรัมด้วยกันทั้งหมด แปลงรูปแบบส่วนสูงให้อยู่ในรูปแบบเซนติเมตร แปลงรูปแบบรายได้ให้เป็นรายได้ต่อเดือน และข้อสุดท้ายคือให้เราบันทึกไฟล์ชื่อ ข้อมูลเครื่องดื่มที่ชื่นชอบ จากสถานการณ์ที่กำหนดเนี่ยเขาถามว่า ถ้าผู้จัดอบรมต้องการเก็บข้อมูลเครื่องดื่มที่ชื่นชอบ เพื่อจัดบริการเครื่องดื่มแก่ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคาดเดาแล้วว่า การที่เราจะประมวลผลข้อมูลเนี่ยให้ได้ข้อมูลสารสนเทศในรูปแบบที่ต้องการเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ค่ะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราจะใช้ข้อมูลใดในการตัดสินใจ แล้วเราก็มาดูจำนวนเครื่องดื่มที่ชื่นชอบในแต่ละประเภทใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาจัดกลุ่มชนิดของเครื่องดื่ม แล้วก็จะวิเคราะห์ค่าความถี่ว่าเครื่องดื่มชนิดนั้นเนี่ยมีค่าความถี่มากน้อยเพียงใดที่เราจะต้องจัดเตรียม อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างการประมวลผลข้อมูล เราก็จะได้ชื่อของชนิดเครื่องดื่มในแต่ละประเภทออกมา โดยการที่เราจะใช้สูตรใน Excel นะคะ โดยเราจะใช้ count if วงเล็บเปิดตามด้วย range แล้วก็ comma criteria ก็จะเป็นช่วงของข้อมูล แล้วก็จะเป็นข้อมูลที่เราต้องการนับค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายที่เราต้องการก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นชนิดเครื่องดื่ม แล้วก็ตามด้วยจำนวนความถี่ของเครื่องดื่มนั้น พอเราทราบทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าทางเลือกในการตัดสินใจในการเตรียมเครื่องดื่มของเราเนี่ยจะต้องไปในทิศทางใด เดี๋ยวนักเรียนไปโหลดไฟล์ Excel ขึ้นมาเลยนะคะ ไฟล์ Excel ที่อยู่ใน Google Classroom เนี่ย เมื่อนักเรียนเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับคอลัมน์ต่างๆ ดังนี้ค่ะ คอลัมน์แรกก็คือคอลัมน์ประทับเวลา ในที่นี้ก็จะเป็นเวลาที่เขากรอกแบบสอบถาม คอลัมน์ B ก็คือคอลัมน์เพศ คอลัมน์ C ก็คือคอลัมน์อายุ คอลัมน์ D คือน้ำหนัก คอลัมน์ E คือส่วนสูง คอลัมน์ F คือโรคประจำตัว คอลัมน์ G คือรายได้ต่อเดือน คอลัมน์ H คือเครื่องดื่มที่ดื่มเป็นประจำ และคอลัมน์ I ก็คือราคาเครื่องดื่มต่อแก้วที่สามารถจ่ายได้ จากสถานการณ์ที่กำหนดเนี่ย เขาได้สอบถามว่า เราต้องการเก็บข้อมูลเครื่องดื่มที่ชื่นชอบใช่ไหมคะ เพื่อจัดบริการเครื่องดื่มแก่ผู้เข้ารับการอบรม โดยที่เราจะหาข้อมูลจัดกลุ่มดังนี้ จัดกลุ่มชนิดเครื่องดื่ม วิเคราะห์ค่าความถี่ เราต้องการเพียงแค่สองคอลัมน์เพื่อเอาไปตอบโจทย์เพื่อทำนายผลในอนาคต ค่ะมาดูการทำความสะอาดข้อมูลก่อนในการเตรียมข้อมูลเราจะทำตาม หก ขั้นตอนเรียงไปดังนี้เลยนะคะ โดยข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้ลบแถวที่ไม่มีข้อมูล ช่องว่าง และคอลัมน์ประทับเวลาทิ้งออกไปค่ะ ค่ะเราก็จะเจอคอลัมน์ประทับเวลาแล้วที่คอลัมน์ A ให้นักเรียนทำการเลือกคอลัมน์ A แล้วก็คลิกขวา หลังจากนั้นนักเรียนกดปุ่ม delete ทิ้งออกไปเลยค่ะ เมื่อเราทิ้งคอลัมน์ประทับเวลาแล้วนักเรียนจะสังเกตว่าเขาบอกว่าให้ลบคอลัมน์ที่มีช่องว่างทิ้งออกไป เราก็มาดูที่คอลัมน์ A ก่อน คอลัมน์ที่มีช่องว่างก็จะอยู่ที่แถวที่สามตรงนี้เห็นไหมคะ เพศตรงนี้ไม่มีข้อมูล และก็ยังที่คอลัมน์ G เครื่องดื่มที่ดื่มเป็นเป็นประจำก็ไม่มีข้อมูล ฉะนั้นข้อมูลนี้เนี่ยไม่สามารถเอานำมาประมวลผลได้กับข้อมูลอื่นๆ เราจึงต้องทำการลบทิ้งไปโดยการเลือกที่แถวที่สาม คลิกขวาแล้วนักเรียนก็คลิก delete ทิ้งไปค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูว่าคอลัมน์เพศเนี่ยเขาให้เราทำการแปลงข้อมูลโดยการกำหนดให้ชายเท่ากับหนึ่ง หญิงเท่ากับสอง เป็นการแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบเดียวกัน โดยที่นักเรียนจะสังเกตว่าในคอลัมน์เพศจะมีข้อมูลอยู่หลากหลายประเภท อย่างเช่นเขาตอบเป็นเพศเป็นยอผู้หญิง หญิง ชอช้าง ชาย F แล้วก็ตัว M ฉะนั้นเราต้องแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบเดียวกันคือหนึ่งและสอง วิธีการแปลงข้อมูลเนี่ยให้นักเรียนนะคะไปใช้เมนูที่ชื่อว่า Find and Select ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนเลือกเมนู Replace เราก็จะ Find what Find what ในที่นี้ก็คือคำที่เราต้องการค้นหา ในที่นี้เราจะค้นหาคำว่า หญิง แล้วให้นักเรียนแทนด้วยเลขสอง หลังจากนั้นกด replace all ค่ะ ใน Excel เขาก็จะเตือนว่ามีคำนี้ซ้ำอยู่ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ถ้าเราต้องการตกลงเราก็กดโอเคค่ะ นักเรียนกดโอเค เราก็จะได้หญิงแทนด้วยเลขสองเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือคำว่าชาย คำว่าชายเราก็จะแทนด้วยเลขหนึ่ง นักเรียนก็ทำการ find what ชาย แล้วก็ replace with ด้วยเลขหนึ่ง หลังจากนั้นกด replace all ก็จะมีเตือน error ว่ามีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คำที่ซ้ำกันกับตรงนี้ แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วนักเรียนกด close ทิ้งไปเลยค่ะ พอเรามาไล่ดูแล้วเนี่ย สังเกตว่า คอลัมน์ที่เพศเนี่ย จะมีเลขหนึ่งและเลขสอง หนึ่งคือแทนชาย สองคือแทนหญิง ก็ยังมีข้อมูลหลงเหลืออยู่ก็คือ ตรงนี้ค่ะ ยอผู้หญิง ชอช้าง ตัว F แล้วก็ตัว M ในเมื่อที่ข้อมูลเนี่ย มีความซ้ำซ้อนไม่มากนะคะ นักเรียนสามารถแก้ไขด้วยมือเราได้เลยค่ะ โดยยอหญิงก็คือเพศหญิงเราก็จะแทนด้วยเลขสอง ชอช้างคือเพศชายแทนด้วยเลขหนึ่ง F ย่อมาจาก female ก็คือเพศหญิงก็ใส่เลขสอง M คือ male เพศชายเราก็ใส่เลขหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ย คอลัมน์เพศเราก็ทำการแปลงข้อมูลเป็นหนึ่งและสองเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรามาดูข้อที่สาม การแปลงข้อมูลน้ำหนักให้อยู่ในรูปแบบกิโลกรัม ข้อสี่ แปลงรูปแบบส่วนสูงให้อยู่ในรูปแบบเซนติเมตร นักเรียนก็มาไล่สกอร์ดูข้อมูลที่คอลัมน์ B นะคะ สังเกตว่าอายุอยู่ในรูปแบบเดียวกันเรียบร้อยแล้ว ต่อมาน้ำหนัก อ่าเราก็ดูข้อมูลแล้วไม่พบการผิดปกติของข้อมูล ต่อมาเรามาดูที่คอลัมน์ D ส่วนสูงนะคะ เราพบแล้วค่ะที่แถวที่ สี่สิบหก เราพบว่าส่วนสูงเนี่ยไม่ได้อยู่ในหน่วยเซนติเมตรเป็นหน่วยเมตร ก็ให้นักเรียนทำการแก้ไขนะคะ โดยการลบทศนิยมออกไป อ่า ตอนนี้ก็จะมีค่าเป็นหน่วยเซนติเมตรเรียบร้อย ต่อมาที่แถวที่ ห้าสิบ เราก็จะเจอที่ หนึ่งจุดสามสี่ เมตร แล้วก็แปลงให้เป็นเซนติเมตรได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนดูข้อมูลที่เหลือ ไม่พบความผิดปกติแล้วนะคะ ต่อมาที่คอลัมน์ของโรคประจำตัวเนี่ย ถ้าเกิดข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถามท่านใดเนี่ยไม่มีเราก็ไม่ต้องไปลบค่าของเขาทิ้งนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่โรคประจำตัวของแต่ละบุคคล ต่อมารายได้ต่อเดือน เราจะสังเกตว่าความผิดปกติของข้อมูลอาจจะอยู่ที่คอลัมน์ที่ หกสิบเจ็ด ตรงนี้นะคะ รายได้ต่อเดือนอาจจะไม่ใช่ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้เขาอาจจะใส่ผิดไป นักเรียนก็ทำการคูณ สามสิบ เข้าไปโดยการใส่เครื่องหมาย เท่ากับ ตามด้วยเครื่องหมายคูณก็คือ star ค่ะ แล้วก็ตามด้วย สามสิบ คือ สามสิบ วัน แล้วกด enter ก็จะได้ข้อมูลรายได้ต่อเดือนเป็น สามหมื่น ที่แถวที่ หกสิบเจ็ด นะคะค่ะ ต่อมาที่คอลัมน์ที่ G ก็คือเครื่องดื่มที่ดื่มเป็นประจำ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราต้องการเอามาสรุปว่าเครื่องดื่มที่ดื่มประจำของผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดเนี่ยมีความถี่เท่าไหร่ ส่วนคอลัมน์ที่ แปด นะคะ ราคาเครื่องดื่มต่อแก้ว เราก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรมันค่ะ ต่อมาเรามาดูตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เราต้องการสรุปก็คือ ผลสุดท้ายเราต้องการตามนี้ค่ะ ชนิดเครื่องดื่ม แล้วก็จำนวนความถี่ของมันเพื่อที่เราจะสร้างความทางเลือกในการตัดสินใจของข้อมูลในในการประมวลผลของเราได้ ให้นักเรียนนะคะทำการซ่อนคอลัมน์ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ในที่นี้เนี่ยเราแปลงค่าข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นไฟล์นะคะ ที่เราเก็บไว้เพื่อที่จะทำงานในสัปดาห์ต่อไปได้ ให้นักเรียนทำการคลิกขวาคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ G คลิกขวาแล้วกด Hide เพื่อซ่อน อ่าโทษนะคะนักเรียนเอาคอลัมน์ G ขึ้นมาก่อน แล้วก็ unhide โดยการคลิกขวาและ unhide ออกมา อ่ะ คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ F นะคะ ที่เราต้องการ hide แล้วก็คอลัมน์ H นักเรียนคลิกขวาแล้วก็ hide ไปเลย ซ่อนข้อมูล ต่อมาเราจะมาดูที่เครื่องดื่มที่เราดื่มเป็นประจำเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีจำนวนมากมายเลย มีทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยแถวนะคะ ตอนนี้เครื่องมือที่จะช่วยให้เราสรุปชื่อของชนิดเครื่องดื่มได้นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยทำการเลือกไปที่หัวเรื่องก่อนก็คือเครื่องดื่มที่ดื่มเป็นประจำ นักเรียนก็ไปคลิกที่ Data ค่ะ เลือกฟิลเตอร์ หลังจากนั้นเมื่อเลือกฟิลเตอร์เนี่ยมันก็จะเป็นการกรองข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทำการกดเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมานะคะ แล้วก็ลองมาดูข้อมูลที่เขากรองเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพบกับชื่อของชนิดเครื่องดื่มที่ดื่มเป็นประจำนะคะ ตามนี้เลย ให้นักเรียนกดดูข้อมูลตามนี้ แล้วก็มาพิมพ์ในคอลัมน์ I ค่ะ โดยหัวคอลัมน์ I เนี่ยนักเรียนก็พิมพ์ไปเป็นชนิดเครื่องดื่ม ส่วนคอลัมน์ J นักเรียนก็ใส่คำว่าจำนวนลงไปค่ะ ชนิดเครื่องดื่มนี้ก็คือชื่อของเครื่องดื่มที่ไม่ซ้ำกันนะคะ นักเรียนก็สามารถใช้ตัวฟิลเตอร์นี้เข้ามาช่วยได้ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นก็คือมีคำว่า เครื่องดื่มคาปูชิโน่ ชาเขียว ชานม เราก็ทำการพิมพ์หรือว่า Copy ข้อมูลลงไปก็ได้ค่ะ อ่าในที่นี้เพื่อความรวดเร็วนักเรียนก็ Copy ไปเลยค่ะ คาปูชิโน่ ชาเขียว ชานม ต่อไปก็จะเป็นชามะนาวนมสด น้ำผลไม้ and สมูทตี้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นชามะนาว นมสด แล้วก็น้ำผลไม้ and สมูทตี้ ต่อมาก็จะเป็นคำว่า black coffee นักเรียนสังเกตว่า black coffee เนี่ย ในที่นี้คือคำว่า black coffee เป็นเครื่องดื่มชนิดเดียวกันแต่เขียนต่างกัน ฉะนั้นเนี่ยเราต้องกรุ๊ปรวมสองตัวนี้ให้เป็นตัวเดียวกันค่ะ โดยที่เราจะยึดคำว่า black coffee ตัวล่างเป็นหลักนะคะ วิธีการแก้ไขข้อมูลก็เช่นเดียวกัน ให้นักเรียนทำยังไงคะ เราก็ไปที่ Find and Select เช่นเดิม ค่ะ เราก็จะ Find and Select แล้วก็ Replace นะคะ Find what เราก็จะเลือกคำว่า Black Coffee นะคะ ตัวนี้ เอาไปวางก่อน แล้วตามด้วยคำว่า Black Coffee ตัวที่เราต้องการจริงๆนะคะ ตัวนี้ที่เป็นสระแอ แล้วก็ทำการ Copy แล้วก็ไป Replace all แทนลงไปนะคะ ก็จะเป็น Black Coffee ตัวบน วางด้วย Black Coffee ตัวล่าง แล้วก็ Replace ลงไปเลยค่ะ คราวนี้เนี่ยพอเรามาดูฟิลเตอร์แล้วเนี่ยสังเกตว่า Black Coffee ก็จะเหลือแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็จะใช้คำนี้ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น Black Coffee Mocha Latte Espresso อ่านักเรียนก็ Copy เลยค่ะ Black Coffee Mocha Latte แล้วก็ Espresso สังเกตว่าตอนนี้ข้อมูลชนิดเครื่องดื่มเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ชนิดดังนี้นะคะ ที่ไม่ซ้ำกัน ต่อมาการนับจำนวนเนี่ยเราก็จะใช้สูตรนะคะ โดยการใช้สูตร count if เข้ามาช่วย สูตร count if นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่เราก็กดเท่ากับ นักเรียนพิมพ์ count if นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายแท็บก็จะขึ้นวงเล็บขึ้นมา count if วงเล็บเปิด range comma criteria range ก็คือช่วงของข้อมูลที่เราต้องการหาทั้งหมด criteria ก็คือเงื่อนไขหรือว่าเกณฑ์ในการค้นหาของเรานะคะอ่าในที่นี้เนี่ย range เราก็จะเลือกจาก range เครื่องดื่มที่ดื่มเป็นประจำทั้งหมด เราก็จะเลือกจากแถวที่สองก็คือนมสด ให้เราทำการ scroll ลงไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายของข้อมูลนะคะ ก็คือคาปูชิโน่ นักเรียนกดค่ะ กดคาปูชิโน่แล้วก็ไล่ขึ้นไปเลยค่ะ กด shift ค้างไว้แล้วนักเรียนก็เลือกไปที่นมสด เราก็จะได้ข้อมูลคือ G ที่สองถึง G ที่หนึ่งร้อยนะคะ แถวคอลัมน์ G แถวที่สองถึง G ที่หนึ่งร้อยแบบนี้ค่ะ อ่า ตัวสุดท้ายก็คือ G ที่หนึ่งร้อย หลังจากนั้นสูตรของมันเนี่ย พอเราคลิกลงไปในเซลล์นี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าต้องใส่คอลัมน์ต่อ เอ้ย ต้องใส่คอมมาต่อนะคะ แล้วตามด้วย criteria ก็คือเงื่อนไขในการค้นหา เราจะค้นหาด้วยคำว่าคาปูชิโน่ count if G ที่สองถึง G ที่หนึ่งร้อย หาด้วยคำใน ไอ สอง นะคะ ก็คือเราจะหาคำว่าคาปูชิโน่เนี่ยใน range ของข้อมูล G ทั้งหมด ว่ามีซ้ำเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนได้สูตรนี้แล้วนักเรียนกด enter ปรากฏว่ามีคำคำว่าคาปูชิโน่เนี่ยอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า คำที่ซ้ำกันนะคะ ถ้าเราต้องการหาชาเขียวนะคะ เราก็ต้องใช้สูตรเดิม แต่คราวนี้เนี่ย Excel เนี่ยเราสามารถ copy สูตรได้เลยง่ายๆนะคะ นักเรียนสังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ด้านขวามือล่างนะคะ ให้นักเรียนทำการกดค้างแล้วลากลงมา แล้วก็ลองดับเบิลคลิกดูนะคะ ก็จะเป็นการ copy สูตรเดิมเลย แต่สิ่งที่ยังไม่ถูกต้องก็คือ แทนที่ count if เนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่ง จี สอง นะคะ เริ่มต้นของข้อมูล มันก็ทำการขยับลงไป พร้อมทั้ง G เดิมเนี่ยเป็น G ที่หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ก็ขยับลงไปเช่นเดียวกัน ส่วนสิ่งที่ถูกก็คือชาเขียวก็คืออยู่ตำแหน่งที่ I ที่สาม ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเลื่อนข้อมูลลงไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็น G ที่ G ที่สี่ แล้วก็ G ที่หนึ่งร้อยสอง ฉะนั้นเนี่ยช่วงของข้อมูลจะไม่ถูกต้อง การที่เราจะตรึงเซลล์ของข้อมูลเนี่ยทาง Excel ก็จะมีสูตรอยู่ก็คือ เราสามารถใช้ตัว dollar sign ค่ะ อ่าเราก็จะพิมพ์ dollar sign หน้าคอลัมน์ G แล้วก็ตรึงไว้ที่แถวที่สามด้วย ทำเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องแก้เป็นแถวที่สองค่ะ G ตรงนี้ก็จะแก้เป็นหนึ่งร้อยก่อน หลังจากนั้นเราใช้ dollar sign เพื่อตรึงเซลล์ก็คือ ตรึงให้มันอยู่ในตำแหน่งนั้นๆ เสมอ ส่วน I ที่สามเนี่ยเราไม่ต้องตรึงเซลล์เพราะว่าเมื่อเราลากลงไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น I ที่สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆ นักเรียนกด Enter เลยค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนลองลากข้อมูลลงไป อ่าเรามาดูที่ตรงนี้นะคะ ชานมนับได้ห้า ดับเบิลคลิกดูค่ะ เขาก็จะนับจาก G ที่สอง แล้วก็ถึง G ที่หนึ่งร้อย โดยเลือกจากค่ะเซลล์ I ก็คือชานม การตรึงเซลล์ก็ทำให้ช่วงของข้อมูลเนี่ยไม่มีการขยับเลย เมื่อนักเรียนได้แบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ช่วงข้อมูลตรงตามโจทย์ที่ถามแล้วว่า เราจะเตรียมข้อมูลอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ ค่ะ ในที่นี้เนี่ยนักเรียนก็จะได้เครื่องดื่มก็คือคาปูชิโน่เนี่ยมีจำนวน ยี่สิบเก้า ชาเขียวมีจำนวน เก้า ชานมมีจำนวน ห้า ชามะนาวมีจำนวน สอง นมสดมีความถี่ สาม ผลไม้ and สมูทตี้มีความถี่ หก black coffee มีความถี่ ยี่สิบห้า มอคค่ามีความถี่ หนึ่ง ลาเต้มีความถี่ สาม แล้วก็เอสเปรสโซ่มีความถี่ สิบห้า ค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลตามนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาไปใช้ทางเลือกในการตัดสินใจได้ โดยสังเกตว่าค่าข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดก็คือคาปูชิโน่ ยี่สิบเก้า รองลงมาคือ black coffee ยี่สิบห้า แล้วก็ตามด้วยเอสเปรสโซ่ สิบหก ฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาทางเลือกตรงนี้เนี่ยค่ะไปตัดสินใจในฐานะของร้านค้า แสดงว่าในวันถัดไปที่เราต้องการเตรียมวัตถุดิบเนี่ย เราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบในด้านกาแฟมากที่สุด เพราะว่า สาม อันดับแรกที่สูงสุดก็คือคาปูชิโน่ black coffee แล้วก็เอสเปรสโซ่นะคะ ถัดมาข้อมูลที่รองลงมาก็จะมีอะไรบ้างก็จะเป็นชาเขียวจำนวน เก้า ผลไม้ and สมูทตี้จำนวน หก ชานมจำนวน ห้า เห็นไหมคะ ข้อมูลตรงนี้ก็สามารถทำให้เราทราบว่าสิ่งที่เราต้องการเตรียมหรือว่าทำนายในอนาคตเนี่ยที่ผู้คนจะสนใจในข้อมูลชุดนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรากลับมาที่ Excel ค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องการส่ง สิ่งที่ครูต้องการให้นักเรียนส่งนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลตามนี้ ให้นักเรียนทำการ select ข้อมูลที่เราทำการประมวลผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการกด control C เพื่อ copy แล้วนักเรียนก็ไปกดปุ่มบวกที่ New Sheet ด้านล่างค่ะ กดปุ่มบวกตรงนี้หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วให้นักเรียนดับเบิลคลิกที่คำว่า Sheet หนึ่งเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าชนิดเครื่อง ชนิดเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ Enter หลังจากนั้นให้นักเรียนคลิกขวาค่ะ กดวางข้อมูลลงไป เราก็จะได้จำนวนข้อมูลที่เป็นชนิดเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ครูจะตรวจและให้คะแนนเนี่ย จะอยู่ที่หน้าชนิดเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ที่ฟอร์มที่หนึ่งเนี่ย ครูจะตรวจก็คือสามารถดับเบิลคลิกเพื่อตรวจสอบสูตรของนักเรียนได้นะคะ ว่านักเรียนใช้ count if ถูกต้องหรือไม่ แล้วก็มีการตรึงเซลล์เรียบร้อยหรือเปล่านะคะ ค่ะ เมื่อได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย นักเรียนก็สามารถทำการตกแต่งข้อมูลของเราได้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนทำการเซฟค่ะ ให้เรา save as นะคะ เป็นเลขที่ตามด้วยชื่อนะคะ เลขที่ตามด้วยชื่อ แล้วนักเรียนก็นำไปส่งที่ Google Classroom ได้เลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เรื่องการประมวลผลข้อมูลก็จะอยู่ใน สาม หัวเรื่องใหญ่ก็คือ การที่เราเตรียมข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบเดียวกัน การประมวลผลข้อมูลนะคะ ก็คือประมวลผลให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ สุดท้ายก็คือสรุปรายงานข้อมูลเพื่อนำไปใช้ค่ะ ค่ะ หวังว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำไฟล์ Excel มาส่งคุณครูได้นะคะ ทั้งหมดนี้มีทั้งหมด ห้า คะแนนค่ะ